สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณนะคะ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร มากันที่ราศีกรกฎขออาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อนนะคะ มากันที่ราศีกรกฎนะคะ การงานการเงินและความรักไพ่เป็นอดีต อดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว บางอย่างกำลังเกิดบางอย่างยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในเวลา 3 เดือน 6 เดือนนี้ ถ้าบางอย่างยังไม่เกิดนะคะ ระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก แต่ดูแบบไทยก็ได้ ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้ เพราะว่ามันคือดวงโดยรวมๆ ถ้าเราไปดูดวงส่วนตัวเนี่ย มันก็จะมีชื่อ มีนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราเอง มันก็จะเกิดความแม่นยำกว่าการที่จะมาดูโดยรวมๆแบบนี้ โอเคไหมอ่ะ มากรกฎ เรามาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง การงานชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู ได้ทั้งนั้น อ่ะ โอ้ แม่เจ้า ไพ่ใบแรก Emperor เลยค่ะ ถ้าคนทำงานรับราชการดีนะคะ หรือไม่ก็มีโอกาสมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มียศมีศักดิ์ศรีใหญ่โต มียศใหญ่โตนะ ประมาณนี้ สถานการณ์ของคุณควบคุมตัวเองได้ทุกอย่าง มีอำนาจในการต่อรอง มีอำนาจเงิน อำนาจในหน้าที่การงาน มีพลัง เขาเรียกว่าแบบ ก็ดูใหญ่โตอยู่นะ เขาเรียกว่าคนมีบารมีค่ะ โอ้ การงานมีความมั่นคงดีนะคะ The Sun โอ้ งานดีนะ งานมี The Sun ด้วยนะ กรกฎนะ The Fool ค่ะ โอเค อ่ะ มา กรกฎ 16 ถึง 30 พฤศจิกาค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น Emperor ค่ะ ไพ่ใหญ่ทีเดียว มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนเงินเดือน ได้เลื่อนลำดับ ก็ได้ คุณสามารถจะจัดการหรือ control ทุกๆสิ่งอย่างได้ดั่งใจปรารถนาเลยนะ บางคนถ้าทำงานรับราชการเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่เด่น เพราะมันมี The Sun มาด้วยความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่แหละ การงานมีความมั่นคงดีค่ะ แต่มันมีบางเรื่องที่มีเรื่องให้คุณต้องจุกจิกกวนหัวใจ เป็นการที่แบบ มันมีแต่เรื่องราวให้คนแบบขัดแข้งขัดขา หรือทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนกวนใจคุณอะลักษณะแบบนั้น บางทีเราบางครั้งเราก็ไม่รู้สึกเป็นอิสระกับการทำงาน เช่นในการทำงานในองค์กรต่างๆ คุณอาจจะเกิดการมีกฎมีเกณฑ์ มีกฎเกณฑ์เยอะเกินไป หรือว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไข อยู่ภายใต้นโยบายของงานที่ทำ มันก็เลยทำให้การทำงานอาจจะมีอุปสรรคมีขวากหนาม มีอุปสรรคมากพอสมควร บางคนทำงานซ้ำๆเดิมๆ เจออุปสรรคเดิมๆ ที่มันบั่นทอนใจคุณน่ะ ช่วงนี้ก็อยากจะเดินทาง มีเกณฑ์ของการเดินทาง ไปที่ที่มีน้ำ ที่ที่มีภูเขานะจ๊ะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ ถ้าคุณเจอความอึดอัดใจกับสถานการณ์ที่เป็น บางทีลำบากใจเหลือเกินกับสถานการณ์ที่เป็นน่ะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปค่ะ หรือการคลี่คลายไปจะส่งผลให้ชีวิตคุณก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณแก้ปัญหาเหล่านั้นได้เนี่ย สิ่งที่ The Sun เนี่ย การประสบความสำเร็จมันจะมาเยือนคุณเลยแหละ คือเหมือนกับที่ผ่านมามันก็ทำงานลำบากอยู่ภายใต้กฎกติกามารยาทเงื่อนไขของการทำงาน แต่ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาและสำเร็จลุล่วงไปได้เนี่ย ถือว่า จะไปได้ฉลุยเลยนะคะ จะบอกซะก่อน แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณเริ่มลงมือบางคนกำลังเริ่ม บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ เช่นอย่างเนี้ย ก็อาจ จะมีการเริ่มต้นในตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่ดูท้าทาย เป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่คุณกลัว ความกลัวมันมีอยู่ ความกลัว กลัวว่ามันจะทำไม่ได้ดี กลัวว่ามันจะสำเร็จไหม กลัวคนที่เราย้ายไปอยู่ด้วยเขาจะโอเค say yes ไหม จะได้ดีเหมือนเจ้านายที่เคยอยู่ คือกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะกังวลใจเกินเหตุก็ได้ มันมีความกังวลใจ ในงานที่ทำนะคะ แต่คุณน่ะอย่างที่บอกสามารถเอาอยู่กับสถานการณ์การทำงานนะ คือตัวคุณเองนะคะมีความรู้เป็นคนมีความสามารถ และเป็นคนมั่นใจในตัวเอง มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นต่อให้มีปัญหาอะไรที่เข้ามา หรือถาโถมเข้ามากับชีวิตของคุณ คุณก็ไม่หวั่นหรอก แต่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อยจัง มันนอยจัง มันเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข กับการรับสภาพในสิ่งที่เป็นอยู่ในองค์กร ในบริษัทนั้นๆที่เขามีนโยบายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็จะทำมันได้ดีนะ คุณก็จะทำมันได้ดี ทำได้ดีจนประสบความสำเร็จนั่นแหละ The Sun มาแล้วค่ะ แสงสว่างถ้าคุณเกิดความไม่สบายใจ ถ้าคุณเกิดความเครียด รู้สึกว่ามันมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ The Sun มาแล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี รอจังหวะรอเวลานิดนึงนะคะ บางสิ่งบางอย่างต่อการตัดสินใจค่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจยากๆมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถึงเวลาคุณก็ต้องใช้ความเข้มแข็ง ความเข้มแข็ง บางคนรอการอนุมัติอยู่อยากย้ายไปอยู่ที่เดิม รอเอกสาร รอลงนาม รออนุมัติ รอเงิน ทุกอย่าง จะค่อยๆดีขึ้นไม่ว่าจะรอเอกสารรอเงินตกเบิกรออะไรก็ตามสิ่งที่คุณรอคอยมันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขความสำเร็จบางคนมีชื่อมีเสียงเกียรติยศชื่อเสียงรอคุณอยู่นะจ๊ะ อ่ะมาในเรื่องของความรักกันในเรื่องของความรักมีใครบางคนอยู่เป็นอดีตกับคุณหรอ ความรักในบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะเจอความรักที่อยู่ภายใต้สัญญาภายใต้เงื่อนไขแต่คุณสามารถจัดการมันได้ค่ะถ้าคุณมีคนที่คบอยู่เป็นเด็กกว่าคนที่เด็กกว่าเด็กมันยั่วทำให้เราปวดหัวไปหน่อยนะจ๊ะก็ระมัดระวังเรื่องของคนที่เข้ามา บางทีคุณก็ขี้หึงเกินไปขี้หวงเกินไปหรือควบคุมคนที่อยู่ในความรักคุณอาจจะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันทำงานมาเยอะกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกเสมอไปเพราะในความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้มองถึงคุณที่แบบเป็นใหญ่เป็นโตงานกับความรักมันต้องแตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้การควบคุมคนที่เข้ามาต้องสั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาเขาอาจจะไม่ทำตามคำสั่งของคุณก็ได้นะจ๊ะเรื่องของความรักคุณจะต้องเจออาการของคนที่แบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะบางทีเก่งในเรื่องของงานนะการทำงานสำเร็จลุล่วงดีแต่ไปเจอคนรักก็ต้อง มันทำไมถึงคุมเขาไม่ได้ลูกน้องเยอะแยะคุมอยู่ คนรักเราไม่ต้องคุมค่ะเราใช้ความเข้าอกเข้าใจเราใช้ความรักที่คุยกันเราใช้ความดีเราใช้ความรู้สึกที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะโอเคไหมบางความรักที่คุณรู้สึกว่ามันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเดี๋ยวดูที่ Emperor คืออะไรเนี่ยEmperor คืออะไร The Emperor คืออะไรคะ บางทีอ่ะมันมองถึงความหึงหวงค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่รักใครมากๆแล้วหึงมากหวงมากเผด็จการมากแรงมากในเรื่องของความรักเห็นท่าทีนิ่งๆเฉยๆแต่เป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่นะก็รู้สึกถึงถ้าใครไม่ได้ทำตามที่ฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็ฉันเหนื่อยฉันควบคุมเธอไม่ได้ฉันเหนื่อยอารมณ์ประมาณนั้นมันอาจจะมีความรักบางความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อกับมันแล้วหรือใครคนนั้นเขาไม่อยากไปต่อกับคุณแล้วก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบกระทันหันเราเจอความรู้สึกว่าเราหงุดหงิดกันเหลือเกินเราทุกข์ใจกันเหลือเกินมันถึงเวลาแล้วที่เราสองคนต้องพอกันนะจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มองถึงสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าควรพอไหมหรือว่าควรจะไปต่อหรือคุณอาจจะแบบ ละทิ้งแล้วคนคนนั้นฉันอยากจะทำอะไรที่ใจฉันต้องการอะไรแบบนี้ คนโสดล่ะคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดรอค่ะความรอคอยการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงคนโสดอาจจะพบรักจากการเดินทางใช่ ให้ลองเดินทางดูจริงๆ อาจจะเดินทางหรือพบรักจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ เป็นรักทางไกลนะคะ หรือจะได้เจออาจจะได้เจอเนื้อคู่กับการเดินทางได้ โอเคไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม ระวังเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณยังมีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้ เพียงแต่ว่าใช้ถ้อยคำในการง้องอนหรือการเคลียร์ปัญหาด้วยความละมุนละม่อมหน่อยนะคะ โอเคปะอ่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าเราสองสามคนค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้า ถ้าคุณอยู่ในรักซ้อน เป็นความรักที่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับและเหนื่อยเหลือเกิน แต่คุณก็ไม่ยอมปล่อย เขาก็ไม่ยอมปล่อย หรือคุณไม่ยอมไปก็ไม่รู้ไงจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ไปดูกันคนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ย คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ โอ้แม่เจ้า คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ มองถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนเราสองคนอาจจะต้องปรับตัวค่ะ ใช่ ถ้าเรามีความรักความผูกพันที่ตรงกัน เราควรจะปรับความเข้าใจหรือปรับตัวเข้าหากันอย่างมาก สิ่งที่เขาคิดคือคุณอาจจะไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรเขาเลยก็ได้ และสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการครอบครัว เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่เขามองไม่เห็นอะไรที่มั่นคงกับจุดๆนี้เลยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันซิว่า เขารักคุณจริงไหม มันมีความผูกพันบางคนอยู่กันมายาวนานในความรักความผูกพันนี้ค่ะ มันเป็นความรักที่แต่มันอาจจะแอบเบื่อกันบ้าง ในบางอย่างในบางนิสัยอุปนิสัยใจคอของคนสองคนเนี่ย ที่มันดูแล้วมันเข้ากันยากก็ทำให้การเสียใจอยู่บ่อยๆนะคะ เขาก็รักคุณแหละ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ เขาต้องการเป็นหนึ่ง เขาต้องการการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการอะไรที่ชัดเจนกว่าที่เป็นอยู่ โอเคไหม อ่ะ เดือนนี้จะเป็นยังไง ความรักเดือนนี้จะเป็นยังไง โอ้ บางคนไปอยู่ในรักซ้อน ระวังรักซ้อน ที่ยังลากกันไปแบบเจ็บๆนะ มีปัญหากันอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เคยทิ้งกัน มีปัญหา มีประเด็น มีอะไรกันอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เคยทิ้งกันค่ะ โอเคไหม อ่ะ ขอไพ่แนะนำ ระวังคนแทงข้างหลัง ระวังการที่ไม่พูดความจริง ถ้ามีอะไรก็ตามที่มีปัญหาในใจก็พูดความจริงออกมา และจะได้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จะได้แก้ไขตรงสิ่งนั้นได้ โอเคไหม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ